โอ้โหภายในนี่เอี่ยมเลยนะฮะ สุดยอดครับ หัวยาวในตำนานคันนี้นี่เราทำหมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้รวมๆตั้งแต่เริ่มต้นก็ประมาณบิวๆประมาณหกแสนเจ็ดแสนนะพี่
หกแสนปล่อยไหมพี่
ไม่ครับ
ไม่ปล่อยเนาะใจรักเนาะสวัสดีครับผมอยู่กับผมบังเก่งรถขุดนะครับวันนี้พามาชมหัวยาวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าวางเครื่องอะไรบ้างพี่รถรุ่นนี้
ทางเจ็ด
อันนี้
อี คอมมาเร็วมาครับ
เปิดดูได้ไหมครับพี่
ได้ได้ครับ
อ่าเปิดดูหน่อยฮะเพราะเรื่องรถนี่ผมไม่ค่อยรู้นะว่ามันเป็นเครื่องแบบไหนแรงเท่าไหร่นะฮะต้องให้เจ้าของรถนะฮะเขารีวิวให้นะครับนี่อยากดูภายในหน่อยนะโอ้ดึงมีสายอย่างดีเลยโอ้นี่ไทโบด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับโบโบคู่หรือเปล่าพี่
เปล่าครับโบเดียวครับ
โบเดียวเนาะ
ครับ
มีอะไรบ้างเด็ดๆครับพี่
ก็มีแต่ความแรงพี่
ภายภายภายในความแรงเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวดูภายในหน่อยได้ไหมพี่ภายในนี่แบบไหนเนาะโอ้ยอันนี้
<laughs> จะเดินๆหน่อย
คืออะไรครับหัวหัวเกียร์
ใช่เป็นหัวเกียร์ตันนี่เหรอพี่แต่เป็นเกียร์เดิมเนี่ยครับ
อ๋อเอาไปเกียร์เดิมแต่ใส่หัวเกียร์ตันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูข้างในหน่อยนะครับเขาเรียกว่ารุ่นไหนนะพี่นี่รุ่นอะไรนะพี่
ใช่เอาใส่หัวครับ ได้ได้ โตโยต้าครับ
โตโยต้าเนาะนี่วางท่ออะไรครับพี่ตัวนี้
นี้เป็นท่อของตะดุยครับ
ท่อตะดุย
ครับ
โอ้ยอยากอยากฟังเสียง
ได้ได้
ได้ไหมพี่สักสักช็อตหนึ่งมีแต่ลมไหมพี่เด็ดเลยเด็ดเลยสุดยอดสุดยอด
ได้ครับ
<laughs> โอ้หัวยาวครับในตำนานนี่สุดยอดเลยครับคันนี้ครับโอ้หาดูยากนะครับรุ่นนี้ครับผมนี่ที่มีที่เดียวที่จังหวัดตราดเนาะ
ครับ ได้ครับ
จังหวัดตราดนี่จังหวัดภาคอีสานนี่หาหาดูยากนะไม่มี
น้อยครับ น้อย มีครับแต่น้อยครับ
แต่ถ้าตราดนี่อยู่จังหวัดตราดแล้วก็อยู่อำเภอไหนครับชุดไหน
ผม อยู่ข้ามเขต ผมอยู่ฝั่งจันทร์เนี่ย แต่ผมมาวิ่งงานฝั่งนี้ครับ
อ๋อ อยู่อยู่ของทีมงานไหนนะครับพี่
อยู่ เอ แอนด์ เอ็ม Macro ครับ
อ๋อเนี่ยมาดูนะ เอ เอ็ม Macro นี่นะครับ
ครับผม
โอ้โหแต่งสวยมากเลยหาชมยากนะพี่ชุดเลดชุดเลดนี่อันนี้ไฟนี่คือ
เป็น แอล อี ดี ครับ
แอล อี ดี
ครับ
เป็นเราสั่งมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมสั่งมาครับ
โอ้หาซื้อได้นึกว่าไม่มีนะรุ่นนี้นึกว่าเป็นรุ่นเก่านะนี่มีไฟแต่ง
ครับสั่ง ครับ
ดูมีอันนั้นเขาเรียกอะไรนะพี่
บอร์ดไลท์พี่
สปอตไลท์ราวสปอตไลท์เนาะ
ครับ
โอ้แต่งครบสูตรเลยจบแล้วนะเนาะงานรถนี้
จบแล้วครับ
ไม่มีต้องมา
ไม่มีงอแงแล้วพี่ ทุกอย่างคือครบหมดแล้ว
อ๋อ วิ่งขึ้นบ่อนี่สบายไหมพี่
สบายสบายเลยครับ
เครื่องเท่าไหร่นะกี่แรงม้านะ
เครื่องมันสองน่าจะสองร้อยสิบสองมั้งพี่
สองร้อยสิบสองโอ้ขนาดร้อยเจ็ดห้ายังวิ่งได้เลยเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้สองร้อยสิบสองนะโอ้โหสุดยอดครับแอร์เย็นฉ่ำ
ครับ จำครับ
เทโบอีกโอ้อ่ะฝากทีมงานหน่อยพี่
ก็ขอฝากทีมงาน เอ แอนด์ เอ็ม ด้วยครับผม
เอ็น เอ็มทางวัดตาดเนาะ
ครับผม ก็ใช่ครับ
มีงานขุดสระอะไร
พวกรถเล็กรถใหญ่ได้หมด
อ่า อ่าครับ
ติดต่อได้เลยครับ
ครับผมนี่ครับทีมงาน เอ เอ็น เอ็ม Macro ทางจังหวัดตราดของเรานะครับผมสุดยอด